ข้าขอนมชนบคุณ ชนะนี้เป็นเขามูล ผู้กอบนบคุณพูน พระดุงจวมเจริญไวย ฟูมฟันทานุถนอม บรำราชนิราไกย แสนยากเท่าไรไร บ่คิดจากลำบากกาย ตากทนละคนทุกข์ ถนอมเลี้ยงฤดูวาย ปกป้องซึ่งอันตราย จนได้รอบเป็นกายา เปรียบหนังชนบคุณ ชนะนี้คือภูผา ใหญ่พื้นพระสุนทรา ก็บ่เทียบบ่เทียมทัน เรือที่จะแทนทน จะสนองคุณานั้น แท้บูชาในอัน อุดมเลิศประเสริฐคุณ
อยู่ดีมีสุขตั้งใจเรียนนะลูกนะ